ทุกคนวันนี้คอนคู่นะจ๊ะ น้องมาซาวค่ะ วันนี้น้องมีซาวหลังจากที่คอนเสิร์ตน้องน้องไม่ได้ซาวมาหลายรอบ แต่วันนี้คอนคู่ค่ะมีซาว แล้วใดๆคอนคู่มี2วันนะ วันนี้กับพรุ่งนี้อีกนะ ความน่ารักของเขาคนโก้มาก่อนค่ะ ด้วยเสื้อสีเขียว ลุคการแต่งตัววันนี้ทุกคน นึกถึงทีแมนดาวอ่ะทีแมนดาวของปายปายจ้ะคือธนดล ใดๆก็มาถึงก็ feel แบบว่าแทงเข่านะธนดลนะแทงเข่าที่หลังที่ตูดไปป้ายโอดิโออุ้ย พูดตูด บุ๋ม นั่นแหละน่ารักเวลาอยู่ด้วยกันแล้วฟัง ปายถามนุกว่าแรงบันดาลใจที่ตัดผมทรงนี้ ทำไมถึงตัดผมทรงนี้ฟังคำตอบธนดลจ้ะดูเวลาเขาเจอกันใหม่ๆ feel มันแบบ feel เหมือนเขินๆคนที่เก็บอาการไม่อยู่ผมว่านุกอะ น้องนุก น่ารักมากคอนคู่ไปซื้อ stream live ทันนะ ยังทันอยู่
จะลงสนามแล้วนะครับ
ใคร นุ๊กนุ๊ก
ใคร
ใคร ลุงนุ๊กใส่แว่นนุ๊กไงใส่แว่นกลัวลุงนุ๊กเหรอ
ใครเนี่ย
ไป
ใคร
โกพูด
ลุงนุ๊กใส่ส่งจุ๊บมาส่งจุ๊บลุงนุ๊กไง ส่งจุ๊บไปไง
ใครเนี่ย ใครเนี่ย เดี๋ยวมาขับบ้ากูเนี่ยบอกเลยเดี๋ยวมาขับ
แม่พามา
เลยเด็กกดลุงนุ๊กใส่ลูกถอดแว่นแล้วถอดแว่นแล้ว
พันคนมาลอง
แม่ป้าเอเขาเพิ่งเสียให้กำลังใจ
โอ้ย เสียใจด้วยนะครับ ป้าเอ นะครับก็ เข้มแข็งเร็วๆนะครับจะไม่บอกสู้ ก็เดี๋ยวไว้มารับกำลังใจได้
พันคนมาลองพันคนบ่
ยัง
พันคนบ่
นักเรียนในร้อยปีไหนอะ นักเรียนในร้อยปีไหนอะ
ปีสี่
ปีสี่เหรอธนดล
ได้ดูบอลไหมเนี่ย
เออ
เตะบอลเสร็จแล้วเหรอ
ดูบอล
เสร็จแล้วเรียบร้อย
ปีท้ายบอลเมื่อกี้นี่ อะไร ไปกินง้อโรงเรียนก่อน
สวัสดีค่ะ
สวยเลยลูก
อุ้ยอุ้ยไม่ได้แล้วอ่ะ
7 Pro Max สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
จ้า
อีกนิดเดียว
แสดงความเสียใจเอแล้วก็ส่งพลังให้กับเอนะไม่เป็นไรยังมีพวกเราลูกไปนะจ๊ะ
น่ารักมากเลยเหมือนตุ๊กตา พี่เจสอ่ะ
อร่อย ทำไมเราจังลูกชาย
ใช่ ใช่ทำไมหล่อจัง The best หล่อสุด number one 1 2 3 4 5 วันนี้หล่อจังเลยอ่ะ โอ้ยยังมีคิ้วเหมือนเดิมยังมีคิ้วเหมือนเดิม
แม่มันเย็นมากเลย
โอ้ยมาเติมไฟไปเติมไหนมาเนี่ย
น้องระวังร้อนใส่หัว
นะครับนักกีฬาลงสนามแล้วนะครับ
แม่วิดีโอได้ไหมนะ แม่อย่ามือสั่นวิดีโอเนี่ยแม่ ลูกเอาแค่แม่เขาอะยายไม่ต้องก็ได้ อุ้ยมือสั่นอะ เออมือดี
นุกค่ะเข้าหลัง หลังน้อง
เขาเลยจ้า
ไปแล้ว
รอบนั้นเขานี่แล้วรอบนั้น
เสียงลำโพงมันดังแต่เสียงลำพังมันดัง
เพลงยังนี่ แก่บนขี้ผู้ใส่ลูกแก่บนน่ะ อะไรแม่ โอ้เสียดายมากเลย จริงๆน้องๆเล่นดีมากนะ แต่ว่าเสียความเป็นตัวเอง กองเชียร์เชียร์ข้างเสียความเป็นตัวเอง
Check 1 2 3 hey hey.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมาที่นี่เป็นครั้งที่สองแล้ว
ตอนนี้ผมมาที่นี่ประมาณเป็นครั้งที่8แล้วครับ
ถือว่าปลายๆเปิดบ้านแล้วกัน แต่มันอยู่ใกล้บ้านกูมากนะตรงนี้ นั่งมาแป๊บเดียวเอง
อ่ะ
เฮ้ยแนะนำทีละ แล้วตัดผมกับกูนั่น
ด้วยแล้ว ไม่น่ารอดครับ แรงบันดาลใจในการตัดผมทรงนี้คืออะไรครับ
เสือดำครับ
ตอนนี้ที่ภาพแรกที่ผมเห็นตอนตัดหัวเกรียนว่า
ครับ
มันก็เทยหัวโปกเลยครับ
เหมือนกับตอนก้าวเข้ามาในค่ายใหม่ไหมแต่ตอนนั้นมันจะสั้นกว่านี้ไหม
เอ้ยแต่ตอนนั้นมันต้องเอาข้างหน้าสั้นลงไปอีก
ตอนนั้นอ่ะสั้นกว่านี้แล้วก็อ้วนกว่านี้ตอนนี้หุ่นดีผอม
ไม่ตอนนั้นแบบเหลือแต่กระดูกเลยนะ
ตอนไหน
ตอนทหาร
แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า มองข้างนอกอาจจะอ้วนนะครับแต่ถ้าถอดออกมาก็รู้สึกว่าซ่อนรูปอยู่นะครับ มาเอา